การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนคนจนผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับเรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากสามหัวข้อนะคะ นั่นก็คือคนจนแต่รวยน้ำใจที่แนะนำมาจากน้องปลายฟ้า และลูกคนจนแต่ใจดีที่แนะนำมาจากน้องโบ รวมไปถึงแม่ของฉันเป็นคนจนที่แนะนำมาจากน้องอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ไม่ทราบชื่อยังไงมาแสดงตัวใต้คลิปได้นะ ผมกับแม่นะเราเป็นคนจน เราไม่มีบ้านหรอก ที่พักของเราก็เป็นแค่ตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่โกดังริมท่าเรือ วันนี้มีขวดเยอะเลยนะจ๊ะนะโม แม่ว่าเราคงจะได้กินข้าวกันแล้วล่ะ แม่ครับ เดี๋ยวผมช่วยถือดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก ลูกน่ะตัวเล็กนิดเดียว แม่ถือไหวไม่ได้หนักอะไรหรอกจ้า และถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นคนจน แม่ก็สอนผมอยู่เสมอ ให้มีน้ำใจแบ่งปันคนอื่น
ช่วยทำบุญทำทานคนยากไร้ด้วยเถอะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย
อีขอทานสกปรกไปดีกว่าเรา
คุณคะ ถ้าคุณไม่รังเกียจแล้วก็รับข้าวปั้นจากฉันไปทานก่อนก็แล้วกันนะคะ
เออ แต่ถ้าพวกคุณให้ผมมา แล้วพวกคุณจะทานอะไรล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันน่ะเก็บขวดขาย เดี๋ยวพอเก็บได้อีกก็ได้เงินซื้ออีกค่ะ แต่คุณน่ะตาบอดแล้วก็พิการแย่กว่าพวกฉันตั้งเยอะ คุณน้าครับ เอาที่ผมไปอีกก้อนหนึ่งก็ได้นะครับ ข้าวปั้นน่ะ
พวกคุณช่างเป็นคนใจดีจริงๆครับ ขนาดพวกคุณไม่ค่อยมียังแบ่งปันให้ผมอีก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราช่วยๆกันนะคะ ฉันกับลูกขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ พวกคุณสองคนพักอยู่ที่ไหนกันครับ
เราไม่มีบ้านกันหรอกค่ะ อยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ริมท่าเรือนะคะ ผมก็รู้สึกแปลกใจนิดๆนะ ที่คุณน้าคนนั้นถามถึงที่พักของพวกเรา แต่ดูเหมือนว่าข้อสงสัยจะถูกเฉลยในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น มีคนเอาขวดพวกนี้มาวางให้เราเยอะเลยล่ะครับแม่ มีเงินอยู่ข้างใต้ด้วยลูก เยอะด้วยล่ะ อะไรกันเนี่ย ใครกันครับแม่ที่ส่งมาให้พวกเรา แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีจดหมายด้วยนะ
สวัสดีครับสองแม่ลูก ผมชื่อว่าอนุทิน เป็นประธานบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองซากุระ ผมคือคนตาบอดพิการที่คุณได้ช่วยเหลือเมื่อวันก่อน ใช่แล้วล่ะครับ ผมตบตาทุกคน เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมกลายเป็นคนจนพิการ จะมีใครสนใจผมบ้างไหม ตลอดทั้งวันคนที่เดินผ่านทุกคนแทบจะรังเกียจผม มีแต่คุณกับลูกของคุณเท่านั้นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทำให้ผมได้พบว่ายังมีคนที่มีความจริงใจอยู่ในสังคมนี้ ได้โปรดอย่าปฏิเสธและยอมรับเงินจำนวนนี้ไว้เถอะนะครับ เพราะว่ามันคู่ควรที่จะเป็นของคุณ คุณควรจะได้รับอะไรดีๆบ้าง
ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณทุกอย่างที่ช่วยเหลือฉันกับลูก เรื่องนี้ทำให้ผมกับแม่ได้รู้ว่าไม่สำคัญว่าเราจะเป็นคนจนหรือเป็นคนรวย สำคัญที่ว่าเราเป็นคนดีและมีน้ำใจหรือเปล่า เราสามารถให้โดยปราศจากความรัก แต่เราไม่สามารถรักโดยปราศจากการให้ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ขอบคุณการแนะนำด้วยนะ คืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดีกันค่ะ ฝากเข้ามากด subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะคะ